การรอคอย การกลับมา การตอบกลับ หรือการทัก ณ ตอนนี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ สำหรับท่านใดที่เลื่อนผ่านมารับชมวิดีโอคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้คือพลังงานของการรอคอย การตอบกลับ การกลับมาของใครบางคน ในสถานการณ์ที่เรากำลังคิดถึง กำลังรอคอย เขา รู้สึกกับเราเหมือนที่เรารู้สึกกับเขาหรือเปล่า อาจารย์จีบไพ่ห้าใบ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงหน้าเขาคนนั้น ว่าเขา คิดถึงเราบ้างหรือเปล่า และคิดอยากจะกลับมาหรือตอบกลับเราบ้างหรือเปล่า ในใจของเขายังมีเราอยู่บ้างหรือเปล่า คิดถึงเป็นห่วง แล้วก็มีความกังวลใจ ในสถานการณ์ของความห่วง ความคิดถึง มันปนความเหนื่อยใจ ความท้อแท้ และรู้สึก ยังกอดเราไว้ในใจเสมอ ไพ่เก้าไม้เท้า เป็นไพ่ของการรอคอย เหมือนที่เรารอคอยเช่นเดียวกัน แต่ในสถานการณ์มันเป็นพลังงานของ มือที่สาม รักสามเศร้า หรือมีใครบางคนเข้ามาใน ความรักความสัมพันธ์ทำให้สถานการณ์ต้องตัดสินใจ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับความรู้สึก ที่เคยวางแผน ที่เคยมีความรู้สึกดีต่อกัน เคยไปเที่ยว เคยไปทานข้าว หรือเคยไปทำบุญร่วมกัน มันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในความทรงจำ ความคิดถึง และเป็นพลังงานของความนิ่ง เงียบ ใช้ความคิด และการทบทวนอะไรบางอย่าง บางคู่บางกรณีบางราย อาจจะมีความคิด ทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่เคยได้คบ ได้คิด ได้ปรึกษา ได้ดูแลใจกันมาสักระยะหนึ่ง แต่ในสถานการณ์ของความนิ่ง ความเงียบ เขาคิดถึงเรา และเขาก็เป็นห่วงเรา เหมือนกับที่เราคิดถึง และเป็นห่วงเช่นเดียวกัน แต่สามไม้เท้า กับเจ็ดเหรียญ มันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ในสถานการณ์ความนิ่ง หรือความเงียบ มีความเป็นห่วง มีความโหยหา ห่วงใย และรู้สึกเหนื่อยใจ ท้อแท้ เหมือนกัน อาจจะเป็นเราที่เป็นสถานการณ์แบบนี้ เขาก็เป็นเหมือนกัน แต่เขานิ่งอาจจะไม่ได้แสดงออก หรือโพสต์อะไรให้เรารับรู้ แต่ในความรู้สึกของเขา คิดถึงเราแล้วก็เป็นห่วงเราค่ะ อยากทักมา อยากกลับมา อยากคุย อยากเคลียร์ปัญหาต่างๆ หรืออยากพูดอะไรให้เราเข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ สรุปสักสามใบ ว่าสถานการณ์ในวันนี้ ณ ตอนนี้ความรู้สึกเขาเป็นอย่างเงี้ย และไพ่อยากแนะนำอะไร ใบที่หนึ่ง Justice ใบที่สอง สาม โอกาสและความฝัน ในสถานการณ์ ไพ่อยากบอกว่า ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน อยากได้รับความยุติธรรม อาจจะเป็นเราก็ได้ หรือเป็นเขาก็ได้ ที่อยากได้ความชัดเจนหรือความยุติธรรม เจ็ดถ้วย มีใครบางคนภาวนาขอพร อยากให้มีการตอบกลับ อยากให้มีการกลับมา ในสถานการณ์ของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภาวนา หรืออาจจะไปมูที่ใดที่หนึ่ง เพื่อให้การกลับมาของคนรัก คนที่เราคิดถึง อาจารย์เชื่อว่าในคลิปนี้ ต่างฝ่ายต่างคิดถึง ต่างฝ่ายต่างอยากกลับมา ใช้เวลาอีกสักหน่อย ไม่นานเกินรอ อาจจะเป็นสามวัน สามสัปดาห์ หรือสามเดือน มีการตอบกลับมาหาเราอย่างแน่นอน มีการได้ปรับความเข้าใจ และให้ความยุติธรรมซึ่งกันและกัน คลิปนี้เป็นคลิปแห่งการรอคอย ความคิดถึง การกลับมา มีโอกาสเป็นไปได้สูง อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่กำลังรอการตอบกลับ การกลับมาของใครบางคน ขอให้สมหวัง ในสิ่งที่คิด และสิ่งที่ปรารถนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้และจะประทานพรให้กับเราค่ะ ขอให้เราได้รับความยุติธรรมกับความรักที่รอคอย และสมหวัง ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมกดหัวใจและพิมพ์น้อมรับพลังงาน เพื่อคลิปนี้จะได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณค่ะ